โอเค เอาแล้วนะครับผมขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะคาสมินะครับผมนะ ก็อยู่ในเกม Call of Duty นะครับผม เดี๋ยวโหลดไปในนี้ก่อน เดี๋ยวนะ เราโหลดเป็นอาวุธก่อนดีกว่าหยุดตรงนี้ก่อน แล้วก็โหลดทุกอันโอเค ก็คือวันนี้นะฮะเราจะมาเล่น Call of Duty เพราะว่าขี้เกียจเล่น อาร์ วี เพราะเล่นไปแล้วนะฮะ อ่าเราก็ไปแต่งอาวุธกันก่อน นี่ ตัวคันนี้ผมได้มาใหม่ ติดตั้งไปเลย ลายลายใหม่ด้วยคิดเค ติดตั้งไป เฮ้ยนี่มันอะไร อ๋อถ้ายิง double kill ได้ก็คือเก็บกระสุนได้ อันนี้คือเพิ่มความแม่นยำในยิงแบบไม่ ขนาดสไลด์ แบบไม่เล็งด้วยนะ reload ไวหลังสังหาร คือค่าได้จะ reload เร็วขึ้นนะอันนี้จอเกาะเฮ้ยจอเกาะนะน่าสนนะ ผมชอบ reload มากกว่านะผมเวลาเรา reload ได้เร็วขึ้นเนี่ย ก็คือเราสามารถฆ่าคนได้เยอะขึ้นนะอืม เดี๋ยวเราปรับแต่งเพิ่มเติมดีกว่าติดตั้งไว้นี่หล่อเท่ บอกเลยว่าหล่อเท่มากโอเค ต่อไปก็คือ อาร์ พี จี อันนี้ที่เราต้องแต่งมันนะ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรหรอก นี่เดี๋ยวทำไมมันขึ้นอีกอะ ก็ก็นี่ไงก็ยืนยันนะถูกแล้ว อันนี้ก็ไม่มีอะไร ปรับแต่งเพิ่มเติมก็ไม่มีอะไร เพื่อ ทำไมมันยังขึ้นให้แต่งอาวุธอีกอะ อาวุธระยะประชิดเราสามารถแต่งได้ด้วยเหรอ นี่ไงอันนี้ก็มี มีดลายทรายวะเฮ้ยเอาเรื่องกันเนี่ย นี่โอ้โห มีแต่เรื่อง อ้าว มันก็ยังไม่หายไป ช่างมันแล้วกันโอเคเราไปเล่นกันก่อนนะ วันนี้นะผมเราจะจัดอันดับ แบบอะไรเนี่ยเอา multiplayer แล้วกัน ไปเลยนะฮะ อ่าเราไม่มีใครเล่นเลยนะครับผมนอกจากไอเด็กกระโปรงแถวบ้าน โอเคงั้นก็ เดี๋ยวเราตั้งค่าก่อน ตั้งค่าก่อน ตั้งค่าก่อน อ่าเสียงก็อะไรพวกนี้ก็กำหนดเองได้เล็งยิงเล็งยิงอะไรพวกนี้ เอาไปยิงทันทีเลยเนาะเออเราเราจะยิงทันทีเลยนะ เราไม่จำเป็นต้องเล็งยิงนะครับผมระดับเราแล้วนะฮะ การเล็งไม่จำเป็นนะครับผมอืม ทีมเดสมาสเรียบร้อย โอเค <coughs> วันนี้แม่งเล่น อาร์ วี กับเพื่อนมาแบบโหโคตรหัวร้อนอะบอกเลยว่าหัวร้อนจัดๆอะ เราอยู่ตรงไหนวะไอ้นี่ไงเราอยู่ตรงนี้ เราอยู่ rank silver สามเหรอ อ่า เราเปลี่ยน loadout ได้นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย เอา เอา snipe ไปก่อน snipe ไปก่อน เราจะ snipe พวกมัน มา ลองดูซิว่ามันจะเล็งให้ไหม เปิดไมค์ได้ด้วย โอ้ my god เพิ่งรู้เนี่ย โอ้ นี่คือยิงเลย ยิงเลย สวย พัง โอ้ ระเบิด ผมว่าไม่เหมาะว่ะ ถ้าจะแบบเล็งยิงอะ ไม่เหมาะจริงๆอันนี้ปืนนี้ เราต้องเอาปืนนี้เว้ย ถ้าแบบไม่เล็งแล้วก็ยิงได้อะ เดี๋ยวนะ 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 ทำไมคนมันเยอะจังวะ ปึ๊บ ปึ้ม เรียบร้อย แตก เรียบร้อย ผมว่าผมเอาแบบเล็งยิงเหมือนเดิมดีกว่า แม่ง ไม่ทันเลยว่ะแบบเนี้ย ถ้าแบบเล็งยิงเหมือนเดิมมากกว่า เฮีย โอ้ยเชี่ย เฮ้ยข้างหลัง อะไรวะเนี่ย เอ้ย แตก เดี๋ยวเราหยุดตั้งค่าได้ไหมอะ อยากตั้งค่ามากเลยตอนนี้ เอ้ย ตั้งค่าอยู่ตรงนี้ การตั้งค่า เราปรับใหม่ได้ไหม กำหนดเอง โอเค กำหนดไปเลย มันกำหนดเองไปเลย กูต้องการแบบนี้อยู่แล้ว มันแม่นกว่านะ มันยิงอัดตัวได้มากกว่า ประหยัดแม็กกว่าด้วย อ้อมหลัง โอเค โดนดักยิงไหมวะเนี่ย ทำไมไม่ยิงกันอะ อะไรวะเนี่ย เอ้าเชี่ย ทีมมันน่ะนั่น ตกใจ ตกใจเลยตะกี้นี่ โอ้ my god เดี๋ยวเราถือมีดไล่ฆ่าดีกว่ามาทำ challenge ถือมีด ทำ challenge ถือมีดมาเราถือมีดดีกว่า ไปแล้วครับงานนี้ challenge ถือมีดครับผมแตกหนึ่ง ชามีด challenge ถือมีดไล่คิวครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บ ปั๊บ challenge ธนูครับผม ปัง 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 ปังอุ๊ยนี่มันธนูระเบิดเหรอ อุ๊ยถือว่าได้อยู่นะถือว่าได้อยู่ธนูถือว่าเก่ง มา อุ๊อุ๊ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ challenge ถือมีดไม่เหมาะฮะเราเป็น challenge snipe ดีกว่า เราเวลา snipe คนแล้วนะครับผม เงียบเงียบ ปัง เฮ้ เฮ้ เออ snipe สู้ระยะใกล้ไม่ได้ อืมเมากาวหรือเปล่าใช้เราเซตนี้ดีกว่ามา มีดแบบหล่อเท่ ปืนหนักนะครับผมปืนกลหนักเจอปืนกลหนักเข้าไป มึงจะรอดไหมล่ะไอ้หำปืนกลหนักนะเว้ย บอกเลยว่าปืนกลหนักนี่มัน แจ่มจริงๆ โดยเฉพาะระยะประชิดเนี่ยอย่างชอบเลย เออ แต่ผมว่าปืนกลเบาดีกว่ามันวิ่งเร็วกว่านะอ่ะปืนกลเบาเหมือนเดิมมาแหละดีละ last shot แม่งเลยดีไหม โอ้ยมันนำว่ะ พวกเองก็อย่าไปแจกดิวะแพ้เนี่ยแพ้เนี่ย แพ้เนี่ยแพ้เนี่ยแพ้เนี่ย จะหิวตรงไหนวะไม่ได้เอายาหิวมาด้วยชิบหาย เกาะหายไปหมดเลย บ้าเอ้ย เราจะสู้มันไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ระยะประชิดไม่สู้เรานะ จบเกมโอ้โหแพ้ แม่งทีมกาวเกินไอ้บ้า ให้ตายเหอะเฮ้อเฮ้อ มันก็โดนวิ่งโดนระเบิดเต็มๆ แบบโง่ๆไอ้สัตว์ เฮ้ยแต่ว่าปืนมันแหลเนี่ย โอ้โห ท้อเลย คุณนี่กับท้อกันเลยทีเดียวเชียว อย่างนั้นมันก็ยังแรงบวกอยู่นะ ถึงมันจะไม่อัพก็เถอะ แต่เลเวลเราอัพว่ะ เอาเรื่องอันเนี้ย เฮ้ย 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 เรียบร้อย ต่อไป ต่อไป ก็ เอ็ม วี พี แล้วครับ ค่าสิบหก ที่มันหล่อนเกิน อืม ทีมมันหล่อนเกินไปนะ ผมว่าทีมแม่งหล่อนจริงๆเกมตะกี้ ไม่เชื่อมันก็ดูดิ กูฆ่าสิบหกตัวมันฆ่าคนละหนึ่งคนละสอง ไอ้เหี้ย เกินละ เกินละ ตั้งแต่ อาร์ วี แล้วนะ ตั้งแต่ อาร์ วี แล้วนะ ทีมแบบเนี้ย ช่วงนี้มีปัญหาแฟนบ่อยๆเลยนะฮะ มันเปิดไม่ค่อยติดนะครับผม อืม เปิดไม่ค่อยติดเลยนะแฟนผมเนี่ย เฮ้ย แมปนี้ ระยะใกล้น่าจะดีสุดนะฮะ เรื่องระยะบวก ระยะใกล้ ระยะกลางครับผม เอา เอานี่แหละ โหลดเอานี่แหละ มา พร้อมบวกเสมอทุกเวลา เดี๋ยวว่างๆเราค่อยไปปรับปรุงใหม่ ชึบปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บ สเต็ปเรายังไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะฮะ ปึ๊บ ชะสากกระสุนแบบรัวๆ ไอชาติหมา อยากตายหากันไหมล่ะเพื่อน เรามาตายกันดีกว่านะ ดีมากเลยเกมที่ฆ่าได้ไม่มีจำกัดแบบเนี้ย เออ เรามาตายกันดีกว่าเพื่อนเอ๋ย เรามาตายกันดีกว่า วิญญาณกะหรี่ คือพวกมึงเก็บไปหมดเลยเหรอ ไม่เหลือให้ผมสักคนเลยเหรอ โอ้โห เก็บโหดเกินเนี่ยพวกนี้ ทีมนี้แม่งเสือกโหดเกินไปทีเนี้ย ทีมตะกี้แม่งกากเกิน ทีมนี้แม่งโหดจริง โหดจริงๆพวกนี้ เฮดช็อตเลยเห็นไหม หกจริงๆอ่ะ พวกลื้อนี่มันหกจริงๆ ให้ตายจิ ให้ตายสิ อ้วไม่อยากจะเชื่อเลยพวกลื้อจะโหดขนาดนี้ เดี๋ยวนะ พวกมันไปไหนกันหมดวะ หลงแมปเลยเนี่ย หลงทางทุกคน รู้แล้ว เพราะมันอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลย สวย เก็บหมดครับพี่น้อง ดูซี่เหรอ เฮ้ยเก็บสไนได้ วิแรง วิอย่างแรงเลย เดี๋ยวเราเอาคืนดีกว่า เออ สไนนี่อย่างแรงอะ บอกเลยว่าโคตรแรง แรงจริงแรงจัง แบบแรงชิบหองเลยอะ แป้ง อุ้ยนัดเดียวจอด เดี๋ยวธนูดีกว่า มันอยู่ไหนกัน พัง พวกแกอยู่แห่งหนใดกัน แตกไป ธนูยิงได้ แตกเลย ธนูใกล้หมดแล้วนะ เดี๋ยวก็ต้องกลับไปถือสไนเหมือนเดิม อ่า โอเค วิ่ง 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 วิ่งแบบพี่ตูน จะขึ้นได้ไหมตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เออ ตรงนี้เขาได้ ขึ้นได้นะฮะ แถมปีนข้ามได้ด้วย แพ้ อุ้ย ยิงไม่โดน วืด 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 สไนวืด สไนวืด สไนไม่แม่นเลย สไนประเทศไหนเนี่ย โอ้โห ไม่ต้อง ไม่ต้องจ้างผมละ แถวเนี้ยทำอาชีพสไนไม่ได้ละ sniper ไม่ใช่ละ นะ วืดบ่อยขนาดนี้ ไม่ใช่ ปรึ้ม เก็บไป เรียบร้อย ช็อตสุดท้ายเลย ผมได้ช็อตสุดท้าย ระเบิดตู้มแล้วก็ตาย เรียบร้อยเลย ชิบผมก็นั่งตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็เล็งเข้าไปเห็นไหมสองตัวนี้ แล้วก็พรุ่มแตก นี่อ่ะ ปิดฉากแบบเท่ๆนะฮะ เป็นไงล่ะ Predator missile โอ้โห missile พันธมิตร <laughs> สุดยอดจริงๆ โอเค เป็นไงล่ะ แต่พอผมได้ที่สามว่ะ ผมคิวน้อยเกินนะ แต่ไม่เป็นไร ถือว่า rank up rank up เรียบร้อย ระบบแรงคล้ายๆ Free Fire เนาะ อืม โอเค ชนะแล้วก็ต่อไป ต่อไป ผมฆ่าสิบสามตัว ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นขาดเธอ โอเค ต่อไปเราก็จะทำอันนี้กัน ทีมได้แมปไปเรื่อยๆนะ ผมเลยไต่แรงขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงมันจะดูน่าเบื่อก็เถอะ แต่ว่าผมเล่นไปเรื่อยๆได้นะ เออ โอเค ผมจะไม่เล่น snipe อยู่แล้ว จากที่ผมเล่นตะกี้นี้ทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าผม snipe ได้โคตรเก่งเลยนะ โคตรจะเก่งเลยนะ ผม snipe เนี่ย เอานี้แหละ ไป ไปดิ วิ่ง วิ่งไปพี่ตูน วิ่ง วิ่งเลย เร็ว ปั๊บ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 แป๊บ จะปั๊บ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  จะปั๊บกูจะกูจะแกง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  เออไอ้เหี้ยปืนโคตรแรง แล้วมันเอาปืนอะไรยิงเราวะเฮ้ยปืนอะไรเนี่ย ไม่รู้แต่ว่ามันแรง รู้แค่นั้นแหละ เงียบ ตื้อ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  ตื้อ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 หนุ่มฟอเดี๋ยว มันจริงเจาะเกาะนี่ว่าเกาะกูยังไม่หมดแต่เลือดกูเร่งละ เลือดกูหายเลย อุ้ยเชี่ย โอ้เขาทุกข้างเลย เดี๋ยวเกมนี้สูสีอยู่นะเนี่ย มึงจะเล่นยังไงกูไม่รู้กูไม่เล่นตามกฎแน่นอน บอกเลยว่าไล่ฆ่าอย่างเดียว เรากำลังจะแพ้ ใช่ เรากำลังจะแพ้ในวันนี้ศึกสงครามในวันนี้ ศึกยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เข้าใจไหมสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารดีนาย อย่าเพิ่งดิ เออเชี่ยโดนอะไรวะ โอ้โดนสอย เดี๋ยวมันอยู่ข้างบน อยากไต่สายไฟได้จริงๆให้ตายสิซาร่า โหแทบแตกเลย อุ้ยเกาะหายเลย พื้นที่อะไรอย่างแรงเลย แตก ไม่สู้เนี่ยแบบนี้ไม่สู้จริง สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ เกมนี้แพ้แน่นอน เดี๋ยวเราเล่นสเต็ปแบบสเต็ปนะฮะ สเต็ปปะทะสเต็ปมา มาสเต็ป versus สเต็ปมา ไม่อยู่นะครับผม นี่ เดี๋ยวเชี่ยโดนไฟ ไฟเผาชุดเกราะกูไปหมดแล้วไอ้เหี้ย เราบวกระยะประชิดได้ง่ายๆเลยนะถ้าจะบวกอะ พูดจริงนะเนี่ย มันเนโม่นะครับ เฮ้ยมันมีโดรนด้วยว่ะ ชิบหายมันปล่อยอะไรมาไม่รู้ ที่สูงได้เปรียบนะจ๊ะจะบอกให้เออ เหี้ย อีกสิบคะแนนโอ้แพ้แพ้แพ้ เลยไม่ถึงครึ่งมาเลยบ้า ถ้าสู้ได้มันก็มา ถ้าคิดว่าสู้ได้มันก็มาเลย ไอ้บ้านี่ อืมอืมอืมคิดว่าสู้ได้ก็มาครับคิดว่าสู้ได้ก็มาครับ ถึงจะแค่คนเดียวก็จะสู้จนถึง นาทีสุดท้าย เราจะสู้อยู่ตัวตาย เราโอ้โห จบแล้วจบแล้วจบแล้วเนี่ย จบแล้วผมไม่อยู่เนี่ยจบแล้ว เดี๋ยวนะทำไมมันหายไปอะ มันยังไม่ตายไม่ใช่เหรอเอาจบเกมแพ้ครับผม จบแล้วใครโดนฆ่าวะเนี่ย โดนสไนป์นั่นเอง ชื่อ ปักโอ้โห มึงบีให้เขาสไนป์แบบนั้นเลยเหรอ มันก็บวกกันเกิดโอ้ มันยังเด็กอยู่ด้วย อืม ช่างมัน ยังไงเราก็ได้อะไรเงี้ยพวกนี้มาก็พอใจละฮะนะ level up อะไรพวกนี้ก็พอใจฮะอืม สังหารไปสิบสองนะครับผม ถือว่าเยอะนะเนี่ย ดูสถิติดิ ดูยังไงว่าสถิติเอานี่ไง เนี่ยผมตายเจ็ดโอ้โหแต่ละคนผมตายน้อยสุดละช่วยเหลือเยอะสุดแต่คิวได้อันดับสอง อืม ทีมเขาดูดิตายต่ำสุดคือหนึ่งนะฮะไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายเลยอะ ตายแค่หนึ่งเองโอ้โหสองคนนี้ยิ่งไม่ตายเลย สี่สิบยี่สิบ โอ้โหสี่สิบยี่สิบคะแนน แต่ไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ตายมันตาย ตอนมันตายน้อยมาก น้อยมากๆเลยถ้าเทียบกับทีมเรา พอๆกันนั่นแหละอืมแค่นี้นะฮะเอาเราเจอกันใหม่วันหน้าครับผมเอาแค่นี้แหละ บ๊ายบาย